สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะมาดูดวงผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับเพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนเมษายน 2562 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปเลยนะครับ ช่อง channel ของเรานะครับจะใช้โหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวประกอบกันเพื่อเกิดความแม่นยำเกิดขึ้น ก่อนอื่นต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะมาดูอ่านไพ่พยากรณ์นะครับในช่วงของเดือนนี้ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อัปเดตดวงดาวก่อนนะครับดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์ตอนนี้ดาวอาทิตย์ได้โคจรอยู่ในเรือนมรณะในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 โดยประมาณและจะโคจร ครึ่งเดือนหลังไปในราศีเมษเป็นมหาอุดภพสุภะ ก็จะทำให้ดาวประจำตัวของคุณนั้นค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเดินทางไกลหรืออาจจะต้องไปต่างถิ่นต่างแดนไม่ค่อยอยู่กับที่มีการวิ่งเต้นมากขึ้นและจะไปอยู่ในเรือนสุภะคือมีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนและต่างประเทศด้วยนะครับ กลุ่มกับดาวพุธคือเรือนการเงินและเรือนลาภะก็จะมีโชคลาภสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในเรื่องของการเงินและก็รวมไปถึงเรื่องของ การเดินทางไกลแล้วจะมีผลที่ดีนะครับส่วนอิทธิพลของดาวความรักของตัวคุณคือ ดาว ราหู ดาวราหูโคจรไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับสุภะหมายถึงความสำเร็จเป็นถึงความเจริญความงอกงามที่ดีหรือยังแปลว่า สิ่งที่มันเหมือนกับว่าดีในเรื่องของครรลองชีวิตการอยู่ในเรื่องของความสุขความรักที่ดีเกิดขึ้น มีนัยสัมพันธ์เล็งกับดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ก็หมายความว่าอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของภาวะอารมณ์หรือการไม่ค่อยได้ดั่งใจนิดหน่อยหรือมีการแบบสู้รบปรบมือกันบ้างแต่ว่าก็ ไม่ค่อยแบบเด่นอะไรมากเท่าไหร่นะครับยังไงก็พยายามเปลี่ยนแปลงไปแบบอย่ายึดติดกับเรื่องอารมณ์หรือความรู้สึกมาก นะครับเพราะบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่หรอกคนเกิดลัคนาสิงห์อาจจะไม่ได้แบบมีอะไรที่มันราบเรียบหรือราบรื่นมากนะครับในชีวิตต้องมีการต่อสู้การอดทนเพราะคุณเกิดมาเป็นผู้นำคุณควรที่จะต้องเป็นผู้นำอย่างดีแล้วคนจะคอยนับถืออันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับแม้กระทั่งความรักเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจมากสักเท่าไหร่เพราะเกิดลัคนาสิงห์เนี่ยดาวประจำความรักคือดาวราหู ดาวราหูกับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เหมือนกับว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเป็นอะไรที่เหมือนกับส่งเสริมแต่ก็หักล้างกันดังนั้นทำให้เหมือนกับคู่ของคนรักของชาวราศีสิงห์กับราศีสิงห์เนี่ยมักจะอยู่ด้วยกันลำบากหน่อยนะครับอันนี้คือต้องระมัดระวังต้องลดภาวะอารมณ์หรืออีโก้ลงให้มากๆไม่งั้นความรักของคุณจะไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่นะครับอันนี้คือเป็น guideline ของพื้นดวง หลายๆคนอาจจะแบบว่า ทำไมดวงความรักของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะไม่ค่อยดีเพราะว่าแบบนี้นะครับมันเป็นการที่แบบว่ามันเป็นแข่งกับแข่งเจอกันเลยทำให้เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างมักจะพังทลายไปเมื่อไม่มีใครคนใดคนหนึ่งยอมลงให้แก่กันประมาณนี้นะครับไอ้ขอชี้แจงว่าพื้นดวง แต่ส่วนในเรื่องของไพ่พยากรณ์นะครับก็เปิดขึ้นมาแล้วมันก็จะมีดังนี้ อิทธิพล Main Energy หลักของตัวคุณนะครับในช่วงเดือนนี้ได้ Nine of Pentacles Nine of Pentacles เนี่ยเกิดขึ้นหมายความว่าคุณอาจจะมีความมั่นคงความเข้มแข็งในเรื่องของการเงินและยังหมายความว่ามีการเข้มแข็งในเรื่องของสภาวะจิตใจ หรือยังหมายความว่า คุณอาจจะเหมือนกับว่าต้องการแสวงหาเพราะว่าอัศวินเนี่ยมักจะเดินทางไม่ค่อยอยู่กับที่อิทธิพลของดาวประจำตัวไปตกเรือนมรณะในช่วงต้นเดือนเมษายนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการเดินทางไกลไม่ต้องกลัวนะครับมรณะไม่ได้แปลว่าสิ้นไม่ได้แปลว่า ตายหรือไม่ได้แปลว่าเสียชีวิตแต่แปลว่าการเปลี่ยนแปลงหรือการเดินทางไกลนั่นเองคุณอาจจะได้เดินทางไกลไปแสวงหาโชคลาภและมันสัมพันธ์กับเรื่องความรักก็หมายความว่าคุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับ คู่ครองคนรักมากสักเท่าไหร่อาจจะมีการเหมือนกับว่าต้องเดินทางยังคงต้องแบบว่าใช้เวลากับการดูแลกับคู่ครองคนรักนั้นไม่เต็มที่เท่าที่ควรนะครับแต่ว่ามันก็ยังถือว่ามีความรักที่หนักแน่นมั่นคงอยู่เหมือนกัน อิทธิพลของไพ่ Nine of Pentacles คือธาตุดินหมายความว่าคุณอาจจะหนักแน่นมั่นคงนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะอยากจะมีความรักความมั่นคงที่มั่นคงเหมือนกับสิ่งที่คุณกำลังเป็นหรือคุณกำลังทำอยู่นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ อิทธิพลของไพ่พยากรณ์นั้นยังบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นั้นอาจจะมีความวิตกความกังวลหรือความเศร้าหรือบางคนอาจจะคิดถึงในเรื่องของปัญหาสิ่งต่างๆเมื่อ มีความเจ็บช้ำหรือความอดีตที่เข้ามามันรู้สึกเหมือนกับว่าภาวะอารมณ์ของความรู้สึกมันเหมือนไม่ค่อยได้ดั่งใจมี Queen of Swords เกิดขึ้น อิทธิพลของดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีโคจรกุมกันอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะคือภาวะอารมณ์มันรู้สึกเหมือนกับมีข้อขัดแย้งใจขุ่นข้องหมองใจหรืออารมณ์ความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยได้ดั่งใจนะครับเพราะดาวเสาร์เป็นพินทุบาทเรื่องอารมณ์ด้วยแต่ว่าดาวพฤหัสบดีมากดข่มไว้ก็หมายความว่าคุณก็อาจจะมีในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับสิ่งต่างๆที่ทำให้เหมือนกับเข้ม เข้มงวดกับความรักหรืออาจจะแบบว่าค่อนข้างเหมือนไม่ค่อยได้ดังใจกับคู่ครองคนรักสักเท่าไหร่รู้สึกเหมือนกับบางทีก็เปลี่ยนแปลงอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะต่อต้านกับความรู้สึก กับสิ่งที่ตัวเองมีนะครับเพราะเหมือนมีอะไรมาทิ่มแทงเราเราก็อยากจะแบบโมโหฉุนเฉียวใจอะไรแบบเนี้ยหรือคิดหรือพะวังกับความรักความสัมพันธ์ต่างๆนานา นะครับเกิด Five of Cup เกิดขึ้นด้วย Five of Cup เนี่ยอาจจะเป็นเพราะอิทธิพลของดาวเกตนั้นโคจรเข้ามาสู่เรือนพันธุ พันธุเนี่ยหมายถึงรากฐานของชีวิตหมายถึงความคิดทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับไม่นิ่งนะครับ Five of Cup จริงๆมันเป็นไพ่3ถ้วยที่พังทลายและมี2ถ้วยที่ชูหมายความว่าคุณยังมีโอกาสที่มันยังดีอยู่แต่คุณกลับโฟกัสกับสิ่งที่เสียพยายามอย่าไปมองถึงอดีตให้มองถึงอนาคตข้างหน้าที่มันกำลังจะดีนะครับเราควรคาดหวังหรือไม่ควรคาดหวังแต่หมายความว่าพยายามอยู่กับปัจจุบันแต่เราคิดว่าอนาคตจะต้องมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเพราะว่า มี Three of Cup เกิดขึ้นแล้วนะครับ มี Three of Cup เกิดขึ้นก็คือหมายความว่าคุณจะได้รับในเรื่องของการ มีสิ่งที่คุณนั้นรอคอยอาจจะมีผลที่ดีหรือมีในเรื่องของสิ่งที่มันแบบว่าจะเข้ามามันมี ความสุขในอนาคตที่ข้างหน้าจะเกิดขึ้นหรือบางทีอาจจะแบบว่าถ้าเกิดคุณไม่พอใจมีปัญหาใจกันกับคู่ของคนรัก อะไรแบบเนี้ยคุณมีปัญหาความขัดแย้งมี Five of Wands เกิดขึ้นนะครับไพ่มาบอกว่า คุณกำลังอาจจะมีปัญหาใจกันกับคู่ของคนรักหรือมีปัญหาเรื่องอารมณ์ความรู้สึกอาจจะนอยหรือพารานอยกับความรักที่มันเหมือนกับว่า ทำไม มันรู้สึกเหมือนกับว่าความรักมันอึมครึมความรักมันไม่ค่อยพัฒนามันไม่มีการแบบเจริญก้าวหน้าไปข้างหน้าหรือทำไมมันต้องแบบ สิ่งเหล่านั้นในอดีตกลับมาทำลายความรู้สึกของตัวคุณเอง มีอิทธิพลของพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำเล็งลัคนามีความอ่อนไหวมีความเซนซิทีฟนะครับถ้าสมมติว่าคุณออกสังคมหรือคุณแบบว่าไปเจอพบปะสังคมใหม่ๆดีกว่าถ้าเกิดคุณอยู่บางทีคุณอาจจะเป็นโสดนะคุณอยู่คนเดียวคุณอาจจะรู้สึกเหงาใจหรือรู้สึกเหมือนกับเป็นกังวลหรือรู้สึกเหมือนกับว่าอยากมีใครเข้ามาเติมเต็มกับชีวิตหรือบางทีใครที่เลิกล้างกันแล้วก็มีแต่ไปส่องเฟซส่องไลน์ส่อง นะครับเป็นชาวส่องอะไรแบบนี้ส่องว่าเขามีความสุขดีไหมเขาไปกับใครเขาทำยังไงเขาเป็นยังไงอยู่อะไรแบบนี้แบบมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอ่อนใจหรืออยากรู้ว่าความรักความสัมพันธ์ของความรักเก่ามันเป็นแบบไหนเพราะไพ่มันบอกว่าคุณยึดติดหรือว่าคิดถึงในเรื่องของอดีตพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำเนี่ยเป็นดาวแห่ง ความอ่อนไหวโลเลเซนซิทีฟมาเล็งลัคนาทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณเป็นสิงห์ตามจริงคุณมีความใจเด็ดนะนี่ใบเนี่ยถึงจะเป็นคุณมีความใจเด็ดมีความแบบว่า ยึดมั่นกับอุดมคติต่างๆแต่ว่าคุณกลับแบบอ่อนใจคือต้องไปส่องเฟซส่องไลน์แล้วก็ไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณเนี้ยรู้สึกเหมือนกับว่า มันทำไมความรักมันอืดมันไม่ได้ดั่งใจมันช้าหรือความรักมันไม่พัฒนานะครับไม่เป็นไรครับ คือคุณจะส่องก็ส่องได้คุณมีอะไรคุณก็แบบพยายามเปิดเผยหรือพยายามดูกับความรักความสัมพันธ์ไปเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า3ถ้วยมาแล้ว3ถ้วยหมายถึงความรักความสุขความหวังที่มันจะเติมเต็มกับความรู้สึกของตัวคุณนะครับหรือว่าอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับว่าพยายามออกสังคม ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะได้ในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาได้อิทธิพลของดาวสหัชชะคือดาวศุกร์ได้โคจรเล็งลัคนาเห็นไหมครับ ถ้าใครโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้คู่หรือเข้าหา เรื่องของงานสังคมต่างๆคุณจะได้พบรักกับงานสังคมนะครับหรือใครที่อยากจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เนี่ยให้ ออกสังคมไปงานญาติไปงานอะไรต่างๆหรืออาจจะมีเพื่อนนั้นแนะนำ ชักนำให้คนที่เป็นคู่ของคุณเข้ามาก็ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้เพราะว่าเราควรที่จะรอคอยกับสิ่งที่เรานั้น พึงปรารถนาอย่างมีสตินะครับรอคอยแบบมีสติคือพยายามอยู่กับตัวเองและคิดไตร่ตรองพยายามหาสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรานั้น หานั้นดีกว่าเพราะว่า Page of Wands หมายความว่าค่อยๆประคองความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกของตัวเองไว้ก่อน คือ Page of Wands คือความรู้สึกมันหมายถึงว่าเราควรแบบดูแลความรู้สึกของใจเราเพราะเราไม่ได้ดังใจเราควรจะดูแล ภาวะอารมณ์ความรู้สึกก่อนถ้าเราเปิดรับ เราก็จะได้ความรักที่ดีเข้ามาแต่ถ้าเราเนกาทีฟเนี่ยมันก็มีแต่ความที่เหมือนกับว่าจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับความรักที่เหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเข้ามาที่ดีเลยเพราะเราไม่เปิดใจรับใช่ไหมครับนี่สองใบเนี้ยคือไปเศร้าถึงอดีตตีกันกับในเรื่องของความรู้สึกถ้าเราเปิดรับและรอคอยอย่างสิ่งที่ถูกต้องก็คือ Seven of Pentacles พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำมะเร็งลัคนายังไงก็ยังมีความรักที่ดีมีความรักที่แปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีใครที่มีความรักอยู่แล้วก็ค่อยๆประคองไปความรู้สึกต่างๆมันจะมีความรักที่ยังโอเคอยู่นะครับเพราะว่า7เหรียญหมายความว่าเก็บเกี่ยวในเรื่องของผลประโยชน์ความรักต่างๆ มีปัญหาอะไรก็อดทนอดกลั้นพยายามให้อภัยซึ่งกันและกัน Six of Pentacles คือพยายามให้อภัยซึ่งกันและกันและก็พยายาม รอคอยสิ่งที่เรานั้นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับเปลี่ยนมาเป็นในสิ่งที่เรานั้น โอเคอยากได้นะครับพยายามอ่อนโยนอ่อนหวานนิดนึงนะนี่ไพ่ใบนี้คือการอ่อนโยนอ่อนหวานรู้จักให้คนอื่นด้วยแล้วเราก็จะได้รับสิ่งนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะได้สิ่งที่ตอบแทนก็คือ7เหรียญ มันหมายมาไพ่มาบอกว่ายังไงเราก็จะได้ฟื้นฟูความรู้สึกสิ่งต่างๆนั้นกลับมาเป็นความรักที่ดีหรือใครที่อ่อนใจอยากจะตามหาความรักคุณก็จะได้ความรักที่มั่นคงแล้วก็ดีนะครับแต่คุณคงต้องรอคอยอย่างมีสติส่วนใครที่มีความรักของมือที่3เข้ามาแทรกแซงนะครับยังไงคุณก็ยังมีโอกาสที่ยังเป็น คนแรกของเขาหรือหมายความว่าคุณมีโอกาสเป็นตัวจริงของเขาเพราะมี The Empress เกิดขึ้น Empress เนี่ยหมายถึงตัวจริงใครที่รอความรักที่เหมือนกับรอความชัดเจนหรือเขาอาจจะบอกว่าเขาขอเคลียร์ตัวเองก่อนเขาขอ แยกกันอยู่สักพักหนึ่งเพื่อที่จะแบบว่าหา จุด ที่มันเหมือนกับกึ่งกลางระหว่างเราสองคนอะไรแบบเนี้ยนะครับเขาอาจจะให้คำมั่นสัญญาอะไรแบบเนี้ยเพราะดาวราหูเคยอยู่หลังลัคนาเขาอาจจะเคยหลอกเคยทำอะไรไม่ดีหรือทำอะไรลับหลังกับตัวคุณแต่ตอนเนี้ย ดาวราหูเลื่อนออกไปแล้วมันเป็นอยู่ในเรือนลาภะคือโชคลาภสิ่งต่างๆนั้นจะเกิดขึ้นกับตัวคุณคุณอาจจะมีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะมีคนเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือถ้าเกิดใครแสวงหาเนี่ยคุณจะได้เจอคนธาตุพฤษภกันมังกรคือธาตุดินนะครับจะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณและใครที่รอความชัดเจนหรือว่ารอคอยคนรักที่จะกลับมาเนี่ย อาจจะยังไม่ได้มีไพ่ของการกลับมานะครับในช่วงของเดือนนี้หรือใครที่ยังรอคอยความสัมพันธ์ของ3คนที่รอคอยความชัดเจนเนี่ยมันก็จะค่อยๆชัดเจนเกิดขึ้นนะครับมันก็จะค่อยๆแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้เป็นตัวจริงก็คือมี Empress เกิดขึ้นด้วยดังนั้นขอให้คุณนั้นอดทนและทุกสิ่งทุกอย่างจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี และชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มีโอกาสมีบุตรตั้งครรภ์ได้นะครับแต่ไม่ทุกคนนะเพราะดาวอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีปุตตะเป็นเกษตร นะครับก็หมายความว่าคุณมีโอกาสตั้งครรภ์แล้วก็เกิดไพ่ The Empress แล้วก็มี Three of Cups เกิดขึ้นคือการมี เฉลิมฉลองการมีลูกการมีบุตรได้เหมือนกันนะครับไพ่มันฟ้องขึ้นมาและดวงดาวก็บอกว่ามีโอกาสมีแต่บางคนอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะกุมกับดาวเสาร์ด้วยนะครับในเรือนบุตรอาจจะมีลูกยากหรือมีก็อาจจะหลุดได้ดังนั้นคุณก็ควรที่จะดูแลในเรื่องของ สุขภาพอนามัยในเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ